ดีฉันลุงหนวดเอง ทำไมผมถึงย้ายสาขาน่ะเหรอ เพราะผมเบื่อที่นั่นเจอแต่พี่หมีใจดี สวัสดีครับ ผมเอง นายไปเพิ่มตัวมาใหม่เลยอาจจะ ตัวเจ้าเก่าเลยนะเนี่ยใส่หมวกกันแบบเฮ้ยไม่ใช่หมวกนี้หมวกเนี้ยแหละ เยี่ยมเฮ้ยนั่นมันพี่หมีไม่ใช่เหรอ ใช่มั้ง ยายฉันรู้นะว่าแกเป็นหนวดเป็นยามหนวดไอ้เนี่ย ยายฉันรู้นะ ไหน มันโง่ซะจริงเลยเปิดไฟฉายสิกว่า จะ หวัดดีต้องการหาสองก้อนใช่ไหมครับ จ่ายมา1,000,000อีกแล้วฮ่าฮ่าฮ่ากลับมาพ่อ ผมจะพยายามหาพ่อให้เจอครับดีมาก เฮ้ย นี่มัน อย่างนี้ ใช่แล้วฉันจะมาล้างแค้นแก ฉันทำล้างแค้นอะไรไว้เหรอก็แกทำคลิปแรกไว้ไง คลิปไหนเหรอฉันไม่รู้จัก ยังมาทำอวดอีกตายซะ อันนี้ฉันไม่ได้ทำนะเพื่อนนายทำเอง ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยล่ะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย จ๊ะเอ๋